สวัสดีครับ กลับมาพบกันในสัปดาห์ที่ 2 สุดระทึกกับเกม fantasy premier league ครับ วันนี้เราจะไปหาตัวแทนโอบาเมยองกันนะครับ รวมถึงเรียงลำดับความน่าเอาเข้าทีมของนักเตะเอเวอร์ตันและพาเลซด้วยครับ เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มแรกเราไปดูกันที่โอบาเมยองกันก่อนนะครับ ใน 2 เกมที่เขาลงเล่นกับฟูลแลมและเวสต์แฮมนะครับ เขาก็ยิงไป 1 จ่ายไปอีก 1 ทำได้ 12 คะแนนรวมทั้ง 2 นัดครับ ซึ่งว่ากันตามราคาของเขา 12.0 แล้ว ถือว่าน่าผิดหวังระดับหนึ่งเลยครับ ยิ่งโปรแกรมของอาร์เซนอลในอีก 5 นัดถัดไปเป็นอย่างที่เห็นด้วยแล้ว ผมจึงคิดว่าเรามีตัวเลือกที่ดีกว่าโอบาในราคาที่ถูกกว่านี้ครับ ว่าแล้วเราไปวิเคราะห์ตัวแทนของโอบาด้วยกันเลยครับคนแรกนะครับบรูโน่ เนื่องจากแมนยูเพิ่งลงเตะไปเพียงนัดเดียวนะครับ ผลเพียงนัดเดียวนี้จึงอาจจะดูอะไรได้ไม่มาก จากสถิติ XGI ของเขา เขามีส่วนร่วมกับเกมอยู่ 0.23 ถึง 0.4 ลูกนะครับ ซึ่งมากที่สุดในทีมแมนยูถ้าไม่นับฟันเดอร์เบกที่ทำประตูครับ ข้อเสียของบรูโน่ในตอนนี้เลยก็คือ ตอนฟันเดอร์เบกลงมา เขาจะถูกดันลงไปเล่นต่ำกว่าเดิม ซึ่งในระยะยาวมันจะไม่ดีกับเขาแน่ๆครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีเขาในทีมนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้รอดูสัก 2-3 นัดก่อน แต่ถ้าใครมีเขาติดทีมอยู่แล้ว ก็ยังไม่ต้องรีบร้อนเปลี่ยนออกครับ เพราะสถิติของเขายังดีอยู่นั่นเองครับ คนที่ 2 ซอนฮึงมินครับ ซอนก็ทำผลงานในนัดล่าสุดได้เกินคาดมากๆเลยครับ เขายิงไปถึง 4 ลูกด้วยกันทั้งๆที่ค่า XGI ของเขาไม่ถึง 2 ด้วยซ้ำครับ ในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เนื่องจากปีนี้มีกองหน้าที่ราคาถูกกว่าเคนและทำผลงานได้ดีค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดนนี่อิงส์ คิเมเนส ริชาริซอน หรือคาเวิร์ดเลวินนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าการเลือกแนวรุกสเปอร์สักคน ซอนฮึงมินถือว่าน่าสนใจที่สุดแล้วครับและคนที่ 3 นะครับ เควิน เดอบรอย เดอบรอยก็ทำผลงานในนัดล่าสุดได้ตามมาตรฐานของเขาเช่นเคยครับ ซึ่งถ้าเราเทียบค่า XGI ของเขากับอีก 2 คนก่อนหน้า เดอบรอยทำได้ดีมากๆเลยครับ ทั้งๆที่ลงเตะไปเพียงนัดเดียวเท่านั้น ถ้าให้ผมเรียงลำดับคนที่ควรนำเข้าทีมก่อนแล้ว เดอบรอยนำมาเป็นคนแรกเลยครับ ถัดมาเป็นซอน และปิดท้ายด้วยบรูโน่ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การเลือกตัวก็ควรขึ้นอยู่กับการกระจายงบให้ทีมของเราสมดุล และใช้ในระยะยาวได้ด้วยครับ ต่อมาเราไปดูนักเตะเอเวอร์ตันที่ฟอร์มร้อนแรงกันครับ โดยทั้ง 3 คนถ้าดูแค่ผลงานในนัดล่าสุด คาเวิร์ตเลวินจะเป็นคนที่มีค่า XG มากที่สุดครับ ส่วนริชาริซอนจะเป็นคนที่มีค่า XA มากที่สุดครับ และถ้าเรานับผลงานรวมทั้ง 2 นัดแล้ว ค่า XGI ก็จะเรียงเป็น คาเวิร์ตเลวินมากกว่าริชาริซอนและมากกว่าฮาเมสครับ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าใครได้ดูเกมนะครับ ริชาริซอนจะค่อนข้างหลากหลายกว่าคาเวิร์ตเลวิน เพราะเขาทั้งเลี้ยง ทั้งลงไปช่วยเกมรับ และทั้งทำเกมเลยครับ แต่ด้วยการที่เขาทางออกมาเล่นด้านนอกมากกว่าแบบนี้ ถ้าให้เลือก2คนนี้ได้แค่คนเดียว ผมจะชอบไปที่คาเวิร์ตเลวินมากกว่าครับ ซึ่งจริงๆ เคสของ2คนนี้ก็จะคล้ายกับเควินเดอบรอยและสเตอร์ลิงมากเลยทีเดียวครับ โดยที่ริชาริซอนเปรียบเหมือนกับสเตอร์ลิง เพราะความผันผวนของผลงานของเขาที่จะดีก็ดีมากๆไปเลยนั่นเองครับ ส่วนฮาเมสโรดริเกสนั้น ผมจะยกเขาไปเทียบกับนักเตะอีกคนหนึ่งในหน้าถัดไปครับ คนที่ว่าก็คือลูคัสดีนนั่นเองครับ เขาเป็นนักเตะเอเวอร์ตันที่น่าสนใจมากที่สุดอีกคนหนึ่งเลยครับ ถึงจะไม่ได้มีชื่อบนสกอร์บอร์ดว่ายิงหรือจ่ายก็ตาม ถ้าดูแค่สถิตินัดล่าสุดที่อยู่ทางด้านซ้ายแล้ว เขาสร้างสรรค์โอกาสได้มากกว่าฮาเมสด้วยซ้ำไปครับ ถึงจะไม่ใช่โอกาสที่ชัดเจนมากก็ตาม และนอกจากนี้เขายังเป็นคนเล่นลูกเซตพีซให้กับทีมอีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นผมจึงค่อนข้างชอบไปที่ดีนมากกว่าฮาเมส เพราะดีนมีโอกาสได้แต้มคลีนชีทด้วยนั่นเองครับ ส่วนถ้าให้เรียงลำดับทั้ง 4 คนว่าควรเลือกใครเข้าก่อน ผมชอบไปที่คาเวิร์ตเลวิน ลูคัสดีน ฮาเมส และปิดท้ายด้วยริชาริซอนตามลำดับครับ และอีกหนึ่งมิดฟิลด์ของพาเลสนะครับ วิลเฟรดซาฮา ซาฮาก็จากผลงานในปรีซีซั่นที่ดีของเขา ลากยาวมาต่อเนื่องจนตอนนี้ก็ยิงไปถึง 3 ประตูแล้วด้วยกันครับ ข้อดีของซาฮานะครับที่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในนัดล่าสุด เขาได้เป็นคนยิงจุดโทษแทนอายิวที่ยิงไม่เข้าในตอนแรกนั่นเองครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า หลังมิลิโวเยวิชกลับมาลงเป็นตัวจริง เขายังจะได้ยิงจุดโทษอยู่ไหม แต่จากโปรแกรมของพาเลสที่ดีแล้ว และสถิติค่า XGI ของซาฮาที่ดีกว่าฮาเมส ผมคิดว่าเราควรมีเขาติดทีมให้เร็วที่สุดเลยครับ สุดท้ายตัวเลือกกัปตันทีม อาทิตย์นี้ก็คงหนีไม่พ้นแวร์เนอร์ ซอนฮึงมิน และแฮร์รี่เคนครับ แต่เนื่องจากทีมผมไม่มีแฮร์รี่เคน ผมจึงเหลือ choice แค่2คนแรกเท่านั้น ซึ่งจาก2นัดที่ผ่านมานะครับ สถิติส่วนตัวของซอนนั้นข่มแวร์เนอร์มากๆ แต่แวร์เนอร์ก็น่าเลือกเป็นกัปตันเช่นกัน เพราะเวสต์บรอมนั้นมีค่า XGC ที่แย่มากๆ และสูงที่สุดในลีกถึง 7 ลูกเลยครับ แต่ถ้าให้เลือกตอนนี้ ผมชอบไปที่ซอนมากกว่าครับ เพราะผมชอบเลือกกัปตันจากฟอร์มมากกว่าโปรแกรมเตะที่ดีครับสัปดาห์นี้ผมก็ได้คะแนนไม่น่าเกลียดมาก ยังเกาะกลุ่มอยู่กลางๆ ค่อนไปบนเช่นเคยครับ สุดท้ายผมเห็นหลายๆคนใช้ wild card กันไปในสัปดาห์นี้แล้วนะครับ ก็อยากแนะนำว่าถ้าทีมใครยังไม่แย่มากจริงๆ ก็อยากให้อดทนรอกันอีกสัก2 week เพราะเดี๋ยวก็จะพักเบรกทีมชาติกันแล้ว จะได้มีเวลาให้วิเคราะห์กันยาวๆครับ และทิ้งท้ายก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับ ที่กดติดตามช่องนี้จนจะไปถึง1,000 sub แล้ว ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในวีคหน้าครับ สวัสดีครับ